เดี๋ยวหาหม่องจอด <laughs> หาหม่องจอดรถดีๆก่อน <laughs> เอามาเอานี่ กินเด้อ <laughs> แซ่บบ่ ค่อยกิน สิคาคอ กินด้วยความหิวโหย สิตน คือกันไหนก็คน เนี่ย ว่ามันก็ว่าขอเนี่ยว่า คือสิตน มานี่ มานี่ สุขีมั่นเสมอมันดอกคือเก่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี กราบสวัสดีพี่น้องท้องปุ้ง พ่อลุงแม่ป้าอาวอา มื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมเองนี่นะ ก็เลยมาเฮ็ดบุญ มาให้อาหารหมาครับ หมาจรจัด หมาบ่มีเจ้าของนี่ครับ หลายแฮง อันนี้อยู่นอกๆเด้นี่ เข้าไปทางในนั่น น่าจะเป็นหลายพันตัว อันนี้เข้ามานอกๆ มาเห็นเพิ่นแล่นนำก้น ก็เลยสิตนเอาให้อยู่นอก อยู่ทางใน เพราะว่ามีคนเอาไปให้หลายอยู่ นี่ครับ แนมเบิ่งเป็นตาสิตน แนมเบิ่งหน้าเป็นตาหิว <laughs> เลียปากรวบๆ <laughs> เอ้า มื้อนี้เอาข้าวมาให้กิน แต่ว่าบ่ได้เอามาหลายหรอก หุงข้าวมาสี่หม้อพี่น้อง กับไก่สับ เอามาให้เพิ่น มาเลียดากกันบัดนี้ โอ้ย เลียดากกันเฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> เป็นตาสิตน เอ้า ให้อาหารกันเลย คือสิหิวแล้วล่ะ นี่ครับ หุงข้าวมาสี่หม้อ เกือบเต็มกะละมัง ไป เอาไปให้เพิ่นกันเลย เอามา เอามา เอา อยู่ข้างในพุ่นบักหลายพี่น้อง เข้าไปทางพุ่นนั่นหลายแฮง มา มา เพิ่นนั่นย้านหมู่ บ่กล้ามา ยามมึงอยู่ไกล บ่กล้ามา มากินลูกหลา มากิน หลายคนก็สิสงสัยนะครับว่าเป็นหยังเฮ็ดบุญต้องมาให้อาหารหมาครับผม <laughs> ก็คือผมเกิดปีหมาน่ะนะครับ เห็นเพิ่นแล้วก็เป็นตาสิตน เพิ่นเฮ็ดกินเองหากินเองบ่เป็นน่ะนะครับ แล้วก็บ่มีเจ้าของนำ นี่แหละครับ ความสุขคนเฮามันบ่คือกันครับ ผมมองว่าก็บ่ต่างจากคนที่ตกงานน่ะนะครับ ยามเวลาความหิวมามันทรมานแท้เด้ครับ เพื่อนร่วมโลกเฮาพี่น้อง <laughs> ซ่อยๆ กันไป ชีวิตคนเฮามีขึ้นมีลง บางเทื่อเฮาก็ตกระกำลำบากครับผม คือเห็นหม่องนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อครับ ที่อวยพรให้ผมในวันคล้ายวันเกิดมื้อนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขทุกคนเด้อครับ ขอบคุณครับ